สวัสดีครับพี่น้องรูซี่อีสานครับมื้อนี้นะครับ ตอนบ่ายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจงัวควายแล้วนะครับรูซี่อีสานในมาที่นี่ครับเขื่อนลำปาวครับ มายกสะดุ้งพี่น้อง มือตอนแรกนี่ก็บ่ค่อยปานใดเนาะพี่น้องเนาะจักสิเป็นจังไดขอให้ได้ไปต้มไปปิ้งกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะมากับพี่ปอกับ น้องก้อยแล้วก็กับน้องอิงนะครับมื้อนี้ จัก
ขอเสียงน้องอิงหน่อย
จักสิเป็นจังไดเนาะกับมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะสะดุ้งก็ซื้อใหม่ ทุกอย่างไม่หมดแม้ทั้งด่างว่าตกสะดุ้งเนาะพี่น้องตั้งกับบ่มีกับยกน้ำลึกๆเคียงเอิกนี่แหละครับ ตอนนี้
อย่าให้มันเสียเด้อ
ก็มาลองเบิ่งเนาะพี่น้องก่อนหน้าน้ำมาเนาะหน้าฝนเฮาก็ค่อยๆมาว่ากันใหม่แต่ว่าตอนนี้เฮาก็มาลองสะเทือเป็นการลองสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ สะดุ้งหรือย่อนะครับ ที่คนภาคกลางเอิ้นนะครับ อีสานเฮาเอิ้นว่าสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เขตนี้ก็จะเป็นเขตแถวอ่าบ้านหนองโนนะครับอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
หุ่นย่อใหญ่ อยู่ไกลกับบุ
เขตนี้ก็จะมีมีย่อใหญ่นะครับ
ยกย่อ
มีสะดุ้งใหญ่นะพี่น้อง
แค่ไปเบิ่งก็ได้เปิด
อ่ามีย่อใหญ่มีสะดุ้งใหญ่ เป็นของประชาชนคนพื้นที่ของอำเภอห้วยเม็กเข้านี่แหละครับ นี่เฮ็ดไว้สำหรับเป็นการ
ป่า
ประมงทางน้ำนะครับ พี่น้อง
มีไหมมีไหม
สำหรับมื้อนี้นะครับ จักสิเป็นจังไดนะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแรกเนาะว่าสิได้จักโตแล้วค่อยมาเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด
สองนาทีแล้วบ่
Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้รูซี่อีสานนำเนเด้อพี่น้องเด้อ ยังค่อยพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
จะบ้องอ่ะ
ทำรถใหญ่ห้อง
เฮ้ยอิงอยู่แล้วนั่งหลัง
มันเป็นอย่างคือสิย่านนางหลังเลยนี่
เฮ้ยอิงยาน
ฮะ
อิงยาน
เออพี่นางน้ำก็ได้
เฮ้ยยังเป็นมืออีกนะ
ย่านกูหูว่ามึงย่านเม่นว่ะ
แมนแล้ว